เฮ้ย นี่กิจกรรมอะไรเนี่ย พยัคฆ์ขาวเจ้ายุทธภพ มีรูปแมวด้วย กดเข้ามาก็จะให้เลือก เอ่อ ของรางวัลสามอย่างหรอวะเนี่ย ข้อมูล เปิดปิดอีเวนต์ สามถึงสิบ มกรา วิธีใช้งาน หนึ่ง เลือกของรางวัลใหญ่ทั้งสามชิ้น เพื่อนำไปฝังในสนามรบ สามสิบ ช่อง สอง ใช้ อาร์ พี เพื่อสำรวจพื้นที่ภายในสนามรบ และรับรางวัลแบบสุ่มในแต่ละช่อง การใช้ อาร์ พี ในการสำรวจนั้นจะเริ่มที่ ยี่สิบเก้า อาร์ พี แล้วจะค่อยๆใช้ อาร์ พี เพิ่มขึ้น ทุกๆช่องที่ต้องการสำรวจ สูงสุดที่ ห้าร้อยสามสิบห้า อาร์ พี สาม ได้รับรางวัลจาก Milestone ไปอีกเมื่อคุณสำรวจถึง สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบหก ช่อง สี่ คุณสามารถ refresh พื้นที่สนามรบได้เมื่อคุณได้รับรางวัลใหญ่ทั้งสามแล้ว สิ่งที่ควรทราบ หนึ่ง คุณสามารถสำรวจพื้นที่ได้สูงสุด ห้า ช่องในครั้งเดียว สอง พื้นที่เปิดให้สำรวจคือช่องที่ติดกับส่วนที่เราสำรวจไปแล้วเท่านั้น ยกเว้นช่องแรก สาม รางวัลกรอบ skin หากคุณมีไอเทมนี้อยู่แล้ว ระบบจะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่ง orb แทน สี่ อีเวนต์นี้ไม่สามารถ refund แล้วก็ ห้า หากพบปัญหาใดๆให้ติดต่อ Garena Support ประเทศไทย ก่อนอื่นก็เลือกของรางวัลใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก skin ของผมมี skin แล้วก็จะให้เลือก orb แทน เลือกรางวัล สาม อย่างก็อ่ะเรียงเลย หนึ่ง สอง สาม ยืนยัน สำรวจพื้นที่ได้สูงสุด ห้า ช่อง เลือกช่องที่ต้องการสำรวจ สำรวจ หนึ่ง ช่องใช้ ยี่สิบเก้า อาร์ พี สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่องใช้ สามร้อยหกสิบสี่ อาร์ พี อืม เดี๋ยวผมจะลองสำรวจทีละช่องก่อนแล้วกัน อ่ะ สำรวจพื้นที่ ใช่ หนึ่ง ช่อง ได้ เก้าร้อย บี อี ช่องต่อไปที่จะสำรวจก็ต้องเป็นช่องที่อยู่ติดกับช่องแรก ช่องที่สองก็จะใช้ อาร์ พี เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบ อาร์ พี กิจกรรมนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ช่องต่อไปสำรวจ เอ่อ ช่องนี้ ปุ๊บ ใช้ ห้าสิบ อาร์ พี ได้ เก้าร้อย บี อี อีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น Milestone สำรวจไปแล้ว สอง ครั้ง ถ้าสำรวจครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ก็จะได้ของพวกนี้ ช่องต่อไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี เฮ้ย เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ได้ไข่ ที เอฟ ที มา คุ้มจัดเลย อ่ะ อีกช่องหนึ่ง เก้าสิบห้า อาร์ พี ได้อะไรเนาะ เก้าร้อย บี อี อีกช่องหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้า ปึ๊บ ได้ หกสิบหก โทเค็น สำรวจไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ช่องนี้แล้วกัน สำรวจทีละช่อง ตื่นเต้นกว่า หกสิบหก โทเค็น ตรงนี้ ปึ๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ พี ได้หนึ่งกล่อง ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อาร์ พี เฮ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อาร์ พี ได้มาสอง orb สอง orb ก็ ห้าร้อย คุ้มมาก ไป แปดครั้งแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อาร์ พี ได้หนึ่ง orb ก็โอเค สองร้อยสิบห้า ได้ หกสิบหก โทเค็น สำรวจไปแล้ว สิบ ครั้ง อีกสองครั้งก็พอละ อีกสองครั้งเอาเป็นตรงนี้ ได้หนึ่งกล่อง แล้วก็ ตรงนี้นะปึ๊บ หกสิบหก โทเค็น โอเค แล้วก็กดรับของ สิบสอง ช่องได้หนึ่ง orb เป็น Milestone ยืนยัน โอเค และนี่ก็คือวิธีเล่นกิจกรรมคร่าวๆ ของรางวัลใหญ่ก็คงอยู่ในช่องที่เหลือนี่แหละ ใครอยากได้ก็ต้องสำรวจให้เจอ เอ้ย ลืมดูของรางวัล ของรางวัลทั้งหมดก็จะมีตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการเล่น เล่นไป สิบสอง ครั้งได้อะไรมาบ้างก็ตามนี้ โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมพยัคฆ์ขาวเจ้ายุทธภพ ก็หากใครสนใจอยากเล่นกิจกรรมนี้ก็สามารถลองมาเล่นกันดูได้นะ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ สิบ มกราคมนี้เท่านั้น ฮัลโหลจะเล่น Tryndamere นะครับ Tryndamere top lane rune ก็ใช้ rune Precision นะครับ เคียวตอนเป็น Little Tempo ส่วนสารเป็นสาย Resolve นะครับ มาพร้อมกับ skin Nightbringer Tryndamere กับโคม่าสีนี้โคตรเท่ ดูดิ โคม่าอย่างเท่เลย เห็นปะ มีแต่คนบอกว่าเท่ เฮ้ย กดผิด <laughs> จะกดไลค์ ยาโซไดอาน่าวะ เกมนี้ คอมโบ ยังไงครับในล่างโดน อินแฟตคิว โดนอีกไนท์ เฮ้ย อีกไนท์หมดพอดี ไม่ตาย หวุดหวิดเลย ถ้าไดอาน่าไปนี่เก็บได้นะเนี่ย โอ้โห เอาคาป้อมเลยวะ ไดอาน่ามาดิ ยังไงครับ ลูลูจะ double kill ไหม กินฟรีอยู่ระวัง โดนรูท แฟต ไดอาน่ากำลังไป ตีปูเสร็จแล้ว เก็บหมดแน่นอน แฟต แฟต เอาวะ โอ้โห เลือดโคตรโลเลย เรียบร้อย ไดอาน่าเก็บหมด double kill เดี๋ยวหน้าโลม เฮคาริมเข้ากลาง ตายแน่เนาะ อุ้ย ไม่ตาย ตาย <laughs> ยาโอะ หนึ่งสามแล้ว แฟดเพิ่งขึ้นพอดี ว้าว ทุกคนแรง มัน ดับเบิลยู ไปแล้วนี่ มา ปล่อยเมาส์ มีอันติ <laughs> ตีโคตรเร็วเลย เทมโป สะใจ ผมดันเอาป้อมดีกว่า โอ้ย ยังเกิดอะ สี่ศูนย์ เฮ้ย เผื่อๆได้ first ป้อมแล้วเนี่ย เออ first ป้อมว่ะ เออ อะไรอะ โห มันสมัย มาช่วยหน่อยดิ อ่ะ ได้หน้ามาแล้ว ไหว อ่ะจัดการมันเอาเรื่อง เกลฟอร์ด แล้วก็ควิกเบด เฟดรัดซะด้วย เจ็บ โอ้โหดูมัน skill รัวๆเลย ยาโอหนึ่งห้าอะไรเนี่ย <laughs> เจอเกลฟอร์ด ไปล่างแล้วกันให้โอไปบน ได้เพจมาร้อยหกสิบ ได้ได้เนี่ยได้หน้าปล่อยลิฟอะ ผมมีโกด ไป มีอันตีอะ โอ้โหติดเฟีย สวยมีฮิว ออกมาไดหน้าไปแทงป้อมทำไมอะ กลับกลับด่วน ยิงนั่นแหละสวย ใส่โล่มา กลับดีกว่าไม่เอาละ มามังกรดิ เอา ป้อมจะแตก เอา teleport มาป้อมแค่นี้เนี่ยนะเหรอ โอ้ยผมว่าผมตายวะเรียบร้อยโดน <laughs> เยอะเกินนะ แค่ดินก็ไม่น่ารอด ได้มังกรอยู่ไม่เป็นไร เอาให้คลิม ได้ซิดไหม ไม่ได้วะ เพื่อนมันน่าจะมาแล้วนะโอเลน่า กลับดีกว่ามั้ง <laughs> โอเลน่ามาจริงด้วย อุ้ยเอาวะเอาวะอันติลูลูอื้อหือเอาดิ สวยมาก เฮ้ยมันเอาลิฟต์แบบนี้เลยเหรอ ก็ว่าทำไมกล้าเอาเรียวน่าไปช่วย โอ้โหตายอีกแล้วลูลูวิ่ง ใครมัน teleport มาวะ กลับดีกว่าเอ้ยไม่ไหว เอา โอเค ผมไม่มี ulti วะ <laughs> หิวหิว <laughs> หิวในป้อม มีอันติ ดับเบิลเลส มานี่ดิ เฮ้ย กดผิด อะไรอะ แฟด รอด้วยเพื่อนๆ เฮ้ย โอเลน่ารวบบอลแล้ว โอเลน่าฟรีอยู่ สโลให้ แปะ บัฟหน่อย โอ้ ตายละ สวย เฮ้ย มันเห็นแล้ว <gasps> จังหวะสมัยฉิวเฉียด โอเค สวย เดี๋ยวไปดันบนให้ อ้าว จินอยู่คนเดียวเลย เปิดโก้ใส่เลยครับจังหวะนี้ สโล เกลฟอร์ส ออโต้ ออโต้ โอ้โห สองที ต้องเอาโอเลน่า น่าจะชนะไฟสบายแหละ โอเลน่ามันทำ damage คนเดียวไม่น่าไหว เดี๋ยวจัดการให้ อันนี้ สโล อือหือ ตีไม่ออกแม่งโดนสตัน น่าจะจบแล้วมั้ง เดี๋ยวโอ้โห ตัวนี้ไม่มีแอสซิสต์ เออ สโล แรงว่ะ โอเลน่าไม่โคตรแรงเลย ลูเซียนมันดิ ตายซะ ว้าว ติดแท็บ ติดแท็บ อื้อหือ ถึงกับเกลฟอส อีซอนย่า <laughs> ตลกอ่ะ พี่ชื่อ อะ ลัมเบิลมิด ยาโอท็อปเฉย โอ้โห เราเอาอีกไนมา โอ้ย มันเข้มว่ะ เอาอีกไนมายังเทรดแพ้แล้วนะ กลางโซโล่คิว ยาโอต้นเกมแพ้ Tryndamere late game ยิ่งสู้ไม่ได้ใหญ่เลยตัวมันเคาน์เตอร์ เกียร์หน้าเอาลิฟ ยาโอไปไหนวะอยากตายวะ เฮ้ยโบลิแบร์มา ถ้าไม่มานี่มีได้มีได้ เฮ้ยโบลิแบร์ยังอยู่อีก มาดิเกียร์หน้า เออ อ่ะอันติติดเป็นวอลแล้วเนี่ย ยังไงในล่างในล่างเราแพ้เลยแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรวิกเตอร์เราเกิดอยู่วิกเตอร์แบกวิกเตอร์ challenger ด้วย เอ้าเฮ้ยมันเป็นแผนนี่ว่ะโอ้โหตายผมตายผมตาย จุ๊บ โอเคมันแฟด ทะเลสวย ได้ได้นะผมมีอันติห้าวิ น่าจะกลับแล้วแหละ โอ้โหวิกเตอร์มาขโมยเฟิร์สป้อม <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไรเขาอุตส่าห์ทะเลมาช่วย ไปล่างดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยใครทะเลอะลัมเบิล ต้องไปช่วยล่างแล้ววะโอลิแบร์อันติอีกอือหือ โดนไดยับโดนไดยับ ไม่ตายสักตัวเลย เดี๋ยวเอาเลยล่าง จ้าเอ๋ แปะ เกลฟอสแปะแปะอืม ผมว่าเลนล่างมีประเด็นวะ มีโกดอยู่อะอันตีดิ อันตีดิอันตีดิเออนั่นแหละ ไปไหนนามิ โอ้เยอะเยอะอันนี้ไม่ไหวถึงกับต้อง cancel มังกร นี่เล่น top lane หรือว่า jungle เนี่ยอุ้ยมีคน ulti จะมาลาดด้วย กลางโดน เตอร์ยังไง อือหือ ไม่ได้ อุ้ยได้วะ แรมเพจ แอดอยู่คนเดียวแหลมอีกแล้วดูดิ <laughs> จะออกไปทำไมวะซับก็ไม่อยู่เอาได้เอาได้ ยูมี่มีอันติป่าวะ <laughs> มีของกันโคตรเยอะ มีทั้งอมตะกับฮิว โอ้ สามตัววะ โอ้ย โอ้โห เกือบ ควาด้าเปล่า โอเค แอดเอาไป โอเค ข้างบนยอมละ จีจี